บ้านนอเร
วัด
วัด วัดบ้านนอแร
เขาเจ้าเก็บเห็ด
เก็บเห็ด <laughs> เนี่ยสตรอเบอรี่
เราหนักพื้นที่เรียบๆครับง่ายที่จะทำ
มา โอ้ชาวบ้านมาต้อนรับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโฑครับ สาธุครับ จะจะให้หลวงตานั่งเนี่ยเหรอ นั่งเสลียง นิมนต์หลวงตานั่งเสลียง เอาเอาหมอออกให้นะหลวงตานะ เอาออกเลย มันนี้ไหมเขาจะห้าม <laughs> โอ้ชาวบ้านครับ โอ้มาต้อนรับหลวงตา โอ้ คนชาวบ้านเยอะมาก เนี่ย หลวงตากราบพระก่อนครับ หลวงตาบุญชื่นครับ โอ้ชาวบ้านมาเต็ม โอ้ยชาวบ้าน ดู หลวงตาบุญชื่น โอ้ ชาวบ้านดีใจมากครับได้เจอหลวงตา
ไปเตรียมเครื่องเสียง
เนี่ยบารมีหลวงตาบุญชื่นครับ ชาวบ้านดีใจมากเลย หลวงตาจุดเทียน จุดธูปเทียนครั้งแรกนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็น
กราบสอง กราบสาม ครับต่อไปพวกเราครับกราบหลวงตาพร้อมกันนะครับกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลกับ หมู่บ้านนอแลของเฮานะครับเนาะหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ พระผู้เดินธุดงค์สามพันกว่ากิโล เมื่อวานผู้นำของเฮาได้ไปนิมนต์หลวงตาเพื่อมาโปรดนะครับวันนี้หลวงตาก็จะมา โปรดพวกเราและก็จะมาบอกบุญนะครับบอกบุญด้วยที่โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์นะครับฝางชนูปถัมภ์นั้นเพิ่นสร้างอาคารโดมอเนกประสงค์เพื่อลูกหลานของพวกเรานะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนบอกว่าพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์บน บ้านนอแลแห่งนี้นะครับมีศรัทธาอยากจะเจอหลวงตานะครับเนาะก็ได้มาโปรดแล้วก็จะมา ขอประชาสัมพันธ์ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับเนาะ เดี๋ยวสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่ก่อนนะครับ
หลวงตาก็ไอ้เพื่อนเอาเราตะกะดูหลวงตาเราเนี่ยไง อ่าหลวงตาทุรับอะไรบุพา อึบ อ่าเครื่องเต้าเครื่องไต้กินยาข้าวเลิกกับไต้ช่วยนี่ต่อ อ่าปาร์ตี้ ดอนวี่ต่อปาร์ตี้ห้อยปาร์ตี้มันหลวงตาดู อ่าเนี่ยตามมาสังการตั้งอ่า อ่าตัวตัวกินเนี่ยดอนวี่ต่อไอ้ห้อยไม่เราไอ้ห้อยมันไล่ห้อยมันไล่ต่อปาร์ตี้
ธัมมังอภิปูชยามา อิเมนาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ วะคาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
สุดแล้วพี่เอพี่เอ
ทุติยัมปิมายังพันเตติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
ใช่สุด ใช่เลย
มา ตติยัมปิมายังพันเตติสาระเนนะ ปัญจศีลานิยาจา มา
ลูกศิษย์หลวงตาเกเรเล็กเป็นแบนชื่อเราไอ้เนาะ แบนที่ที่ลูกพี่ดาเนี่ยเธอเอรยัวลูกลูกหลวงตาตอนนี้หลวงตามันก็นะฮะเจ็บใจอีห่อซึกมาค่ะเส้นบวิตาเด็กตาลูกว่ายตาเด็กตาเดียกเมาเลิกอ่าหลวงตาให้ห้อยรับด้วยอันนี้เป็นแบนสิริมงคลเอ้บ่ฮะเดี๋ยวมานะจะไอ้มือเป็นแบนสักอย่างเนาะ อ่าไปที่ อันนี้มือเบจิตอาสาโดนวิ่งต้องไม่เบ บ่เราลายช่วยจักวิเราไอ้ต่ออ่าไอ้ที่อันเจ้ามือ อ่าตุ้ยต่อกรึบ อ่าบอไล่เจ๊ไอ้ไปที่โดนก็ใหญ่เอาเราไปหาคอยบ้ากันนี่เพราะว่าหลวงตาทุกปียิงหยอกบานะทุกป้ายไอ้ เจอฟาวเมียวในฟาวเมียวแต่ไอ้ขลุกนอกไปการลงการด้านเนาะ อ่าเก้าวันนี้ได้ไปที่ไอ้เป็นบาปเปล่าไอ้ อ่าแล้วเลยไม่นำเพียนเนาะ หลวงตาที่เราบันบอนด้วยเลยไอ้ ของโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ก็สามารถไปร่วมทำบุญตรงตรงนู้นได้นะครับสำหรับพี่น้อง ดาราของเราทุกคนนะครับวันนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญกับหลวงตาจะมีหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาทแล้วแต่ตามกำลังศรัทธาของคณะศรัทธาพี่น้องดาราบ้านนอแลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีและเป็น บารมีที่หลวงตาได้มาเยี่ยมเยียนวัดนอแลแห่งนี้ นะครับวันนี้ก็ ในฐานะผู้นำชุมชนบ้านนอแลก็ต้องกราบหลวงตานะครับเมื่อวานก็ได้ลงไปกราบนิมนต์หลวงตาที่เทศบาลตำบลเวียงฝาง หลวงตาก็อยากขึ้นมาเยี่ยมเยียนแล้วก็หยาดน้ำให้กับชุมชนบ้านนอแลให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันทั่วหน้าครับ ลำดับขั้นตอนในการที่หลวงตามาวันนี้หลังจากนี้ไปหลวงตาก็จะให้พรกับคณะศรัทธาพี่น้องดาราอ้างเราทุกคนหลังจากที่เรานับเลขจำนวนยอดบริจาคของพี่น้องเราได้จำนวนเท่าไหร่แล้ว หลวงตาก็จะให้พรทีเดียวเลย มาในครั้งนี้ หลวงตาก็ได้มีความเมตตาได้มาสร้าง โดมอาคารเรียนให้กับโรงเรียนฝังชนูปถัมภ์ เนื่องจาก โรงเรียนฝังชนูปถัมภ์ก็เป็นโรงเรียนที่ ลูกหลานของชาติพันธุ์ดาราอ้างเราที่เป็นบ้านนอแลหรือว่าชุมชนอื่นๆที่ไปเรียนต่อ ในระดับชั้นสูงๆขึ้นไปตรงนั้นก็เป็น จุดศูนย์กลางในการที่ เด็กนักเรียนของพวกเราในอนาคตต่อไปจะได้ไปเรียนหนังสือ ในการการทำบุญครั้งนี้ หลวงตาก็ได้ ในการสร้าง โดมและอาคารเรียนมูลค่าหกล้านกว่าบาทนะครับอันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาพี่น้องดาราอ้างเราทุกครอบครัวทุกคน ด้วยกันนะครับขอขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยครับสาธุสาธุสาธุครับ
และท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญตามสู่พระพุทธศาสนาและทุกภพชาติจากสำนักสิทธิสุเดชธรรม บุญนี้จงเป็นสมบัติใหญ่ในวัฒนธรรมตัดไม่พร่องเหลือกินเหลือใช้เมื่อใช้สร้างบารมีปฏิภพชาติ อันหนึ่งก็คือการเจริญสมาธิภาวนา ขอท่านมีดวงตาเห็นธรรมเข้าสู่พระรัตนตรัยภายในได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ยะตาวนิวาปุราปริปุเรนติสาคลัง พวกน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนะอุปกัปปติ ทานที่ได้อุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้โลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจิตาปริตาเต ขออิทธิผลที่ได้ปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว จิตเมวะสมิจจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโดปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือ แก้วเรียนสว่างไสวความยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเต ภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการมีอายุวรรณะสุขะพละ การเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ
เอาผ้าออกผ้าออกเอาผ้าออก
มาใหม่ ฮะ ดูตกเหมาบ่อยาก ตกเหมา
สาธุ ข้างหลังนู้นคือแปลงผักโครงการหลวงนะครับ
กำ เอาของทางรถนะเขาเรียกให้ให้มาส่งลูกตาที่โครงการหลวงอ่ะ อ่า อ่า ป่าป่า เลยนะปังเลยนะปังครึ่งไม่ได้หน่อย